ตลาดก็คือที่ที่ลูกชิ้นขนมที่นี่เสร็จแล้วก็มีน้ำอัดลม ส่วนคนที่ไม่มีตะลันเรามีคูปองให้ คูปองมีอย่างนี้ขนมหนึ่งห่อน้ำหนึ่งแก้วกับยี่สิบบาทขนมหนึ่งห่อไปแลกขนมเลยได้ อ่ะ อันนี้จะให้เฉพาะคนที่เขาไม่ไม่ได้เข้าชั้นเรียนแล้ววันนี้เขามาร่วมกับเราอย่างเงี้ยอันเนี้ยให้ได้คูปองเหมือนกับไอ้น้องคนนั้นอะเราจะให้คูปองเขาอ่า อุ้ยทำหน้าใส่ด้วย อ่า อย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ จะให้พวกเราได้ไปจ่ายตลาดแล้วก็นั่งกินอาหารกันเสร็จแล้วถังขยะทิ้งให้เป็นที่เป็นทางอย่าทิ้งเรี่ยราดเห็นไหม อย่างนี้นะแค่ ของรางวัล ไปเถอะไปเถอะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไปเถอะ ไม่ต้องกลับมา ไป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 ทุบเอาเอง ใคร จีรศักดิ์เหรอ ไม่ได้มีอะไรบอกว่าให้กลับไป ไม่ได้มีอะไรเลย อ่ะใครใครมาก่อนถ้าไม่มีก็เก็บไว้ก่อนนะ ไม่ไม่ไม่ ไม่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  มีแบบแบบนี้ด้วย ฮะ นะ ไม่ได้ลอง อ่ะสีไหนชนะก่อนฉันจะให้รางวัลก่อนนะสีไหนเรียบร้อยก่อนอ่ะรับเลขแล้วก็เรียบร้อยก่อนให้ก่อนละหนึ่ง สองสามนับสามนับสามเฮียนับเลขอะไรอะลูก ฮะ อย่ามั่วนะอย่ามั่วนะ อย่ามั่วนะอ่ะ หนึ่ง หนึ่งขยับมานิดนิดหนึ่งขยับตูดขยับเก้าอี้มา ขยับไปทางนู้นก้า อ้าวพี่นับหนึ่งขยับไปทางนู้นนิดนึงที่สุดนะเอ่อลูกโป่งเสร็จหรือยังสีของเธอเธอต้องถือสีเอาไว้นะ โชว์สีเอาไว้เลยอ่ะหนึ่งสองสามแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว ใช่ไหมจำได้ไหมเป่าลูกโป่งเป่าลูกโป่งเป่าลูกโป่ง อง ององดูชัดชาจับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูก ทำไมไม่จับอ่ะ ฮะ เอาทีละนิดทีละนิดอ่า หูตาจมูกหูตาจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับใหม่จับให้ฉันดู จับใหม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูกแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วแก้วกะล ขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งจับใหม่จับให้ทั่วตัว จับใหม่จับให้ทั่วตัวจับโอ่งเป่าลูกโป่งคันธลาแก้ว ขา อะปอปอ